สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องเกี่ยวกับรถยนต์นั้น ไม่มีใครไม่สนใจนะครับ เพราะว่ารถยนต์นั้นเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราเหลือเกิน วันนี้ถ้าเรามองในช่วง 10 ปีที่ผ่านมายอดการผลิตของโลกปีละประมาณ 80 กว่าล้านคัน 80 กว่าล้านคันนั้นก็จะมาขายให้กับ 7,000 ล้านคน วันนี้สาเหตุที่เราไม่กระเตื้องขึ้นมากเท่าที่ควร เพราะว่าการเติบโตของรถยนต์มาเติบโตในเอเชีย ในอเมริกาและในยุโรปเติบโตน้อยลงครับ เพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกากับยุโรปวันนี้กำลังถดถอย ถ้าเรามาดูตัวเลขครับท่านผู้ชมว่าในโลกเราใน 100% ในวันนี้ จีนนั้นมีขนาดตลาดถึง 23% อเมริกามีประมาณ 12% ญี่ปุ่นนั้น 11% เยอรมัน 6% เกาหลีใต้ 5% ครับวันนี้เขากำลังทำนายกันว่าในปี 2020 จีนจะมีโอกาสขยายไปถึง 30 ล้านคัน แต่ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจอเมริกาหรือยุโรปสามารถที่จะคืนฟื้นกลับมาได้ภายในอีกปี 2 ปีข้างหน้าแล้วก็ตัวเลขการผลิตรถยนต์ของทั้งโลกจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน วันนี้ตลาดรถยนต์ของโลกใหญ่มาก ถ้าเรามาดูนะครับการขยายตัวของตลาดโลกวันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าในเอเชียเรานั้นยังมีอินเดียยังมีประเทศในตะวันออกกลาง ยังมีรัสเซียประเทศที่อยู่ในเอเชียกลางก็ดีเอเชียตอนเหนือก็ดีนั้นไม่ผลิตรถเลยแต่อุตสาหกรรมต่างๆของเขาต้องใช้รถอย่างมากแล้วเศรษฐกิจของประเทศเหล่านี้กำลังเติบโตเนื่องจากมีพลังงานที่เขาขุดแล้วสามารถขายได้ให้กับประเทศในเอเชียและยุโรป นั่นก็คือหมายความว่ากำลังซื้อของประเทศที่อยู่ในเอเชียตอนเหนือหรือเอเชียกลางนั้นกำลังขยายตัวอย่างมากมายเลยทีเดียว และแน่นอนครับวันนี้การขยายตัวของรถก็ต้องขยายตัวตามเศรษฐกิจ แบงก์โลกครับออกมาประกาศว่าการเติบโตเศรษฐกิจของโลกนั้นก็ยังอยู่ในระดับที่ดี เอเชียนั้นเป็นตัวที่มากระตุ้น และเอเชียนั้นเป็นตัวที่มาเสริม ให้การเติบโตของเศรษฐกิจโลกยังประคับประคองไปอยู่ได้ในตัวเลขที่ดีทีเดียว ถ้าอย่างนั้น กำลังซื้อของคนทั้งโลกย่อมจะมีโอกาสที่จะขยายตัวทางด้านรถยนต์ รถยนต์นั้นมีความสำคัญเกี่ยวกับประเทศไทยอย่างมาก ยังไงตอนหน้าเราจะมาพูดนะครับว่าประเทศไทยเราสามารถที่จะใช้อาเซียน ซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตของการผลิตรถยนต์มากที่สุดสูงที่สุดในโลกได้อย่างไร งวดหน้าพบกันใหม่ครับ ขอบพระคุณทุกท่านติดตามรายการของเรานะครับ สวัสดีครับ